ดูก่อนนางสุชาดาภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้เจ็ดจำพวกเป็นฉนคือภริยาเสมอด้วยเพชรคาดหนึ่งเสมอด้วยโจรหนึ่งเสมอด้วยนายหนึ่งเสมอด้วยแม่หนึ่งเสมอด้วยพี่สาวน้องสาวหนึ่งเสมอด้วยเพื่อนหนึ่งเสมอด้วยทาสีหนึ่งดูก่อนนางสุชาดา ภรรยาของบรุรเจ็ดจำพวกนี้แลเธอเป็นจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสคําดังนี้ว่าภรรยาผู้มีจิตประทุษร้ายไม่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลยินดีในชายอื่นดูหมิ่นสามีเป็นผู้อันเขาซื้อมาด้วยทรัพย์พยายามจะฆ่าผัวภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าวัฏก,กาภรรยาคือภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาต สามีของหญิงประกอบด้วยศิลปรกรรมพานิชยกรรมและกสิกรรมได้ทรัพย์ใดมาภรยาปรารถนาจะยักยอกทรัพย์แม้มีอยู่น้อยนั้นเสียภรยาของบุรุษเห็นพันนี้เรียกว่าเจรพรยาภรยาเสมอด้จนภรยาที่ไม่สนใจการงานเกียรติคร้านกินมากปากร้ายปากกล้าไร้ากาดกล่าวคำหยาบคมขีผัวผู้ขยันขันแข็ง โอ้โหภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าอายาภรรยาภรยาเสมอด้วยนายภรรยาใดอนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อตามรักษาสามีเหมือนมารดารักษาบุตรรักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ภรรยาของบุรุษเห็นปาน,นี้เรียกว่ามาตาภรรยาภรรยาเสมอด้วยมารดา ภรรยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาวมีความเคารพในสามีของตนเป็นคนละอายบาปเป็นไปตามอำนาจสามีภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าภคินีภรรยาภรรยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาวภรรยาใดในโลกนี้เห็นสามีแล้วชื่นชมยินดีเหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมาเป็นหญิงมีตระกูลมีศินมีวัตระปฏิบัติสามี ภรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าสกภีภรยาคือภรยาเสมอด้วยเพื่อนต่อไปก็คือภรยาใดสามีเคี่ยนตีขู่ตะคอกก็ไม่โกรธไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามีอดทนได้เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าทาสีภริยา